ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม Me Khadiaw ไม่ได้ลงคลิปนานมาก เพราะว่า ตอนนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับ กล้อง <laughs> คือตอนนี้ผมถ่ายกล้องหลังอยู่ ยังไม่รู้เลยว่าภาพจะตรงหรือเปล่า ผมมองผ่านหน้าจอ น่าจะตรงอยู่แหละ <laughs> ก็ปัญหานะครับ ตอนนี้ก็คือกล้องด้านหน้าโทรศัพท์ผมมันจะมัวๆนะ คือผมถ่ายคลิปไว้สองคลิปแล้วแต่ไม่กล้าลงอ่ะ คือมันมัว มันดูไม่ออกเลยอ่ะ ผมก็เลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย และอีกอย่างคือตอนนี้ที่ผมอยู่ ผมอยู่ราชบุรีใช่ไหม โควิดมาระบาดอยู่ในราชบุรี ยี่สิบ กว่าคน แล้วล่าสุดมีที่บ้านโป่งนะครับ ที่ผมอยู่นะ ก็ตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน ก็จะพยายามทำคลิปออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมงานเยอะ งานยุ่งจริงๆ ผม <laughs> เราไม่ได้อยากหายไปจาก YouTube นะ คือผมก็อยากลง อยากลงคลิปอยู่นะครับ อยากมีผู้ติดตามเพิ่ม แต่ตอนนี้ผมต้องเคลียร์งานผม แล้วก็เรียนนะครับ ก็ เอ่อ เข้าใจผมด้วย <laughs> ผมไม่ได้หายไปไหนจริงๆ ผมก็ยังอยู่นี่แหละ แค่ว่าอาจจะ เอ่อ ลงช้าเลยอะ คือตอนนี้ช้า เพราะว่าต้นปีงานเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องขาเนี่ย คือตอนนี้ อืม ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่ตัดมาใหม่ๆ แล้วแบบต้องการฝึกเดิน ผมอยากจะบอกว่าให้มันแบบเราหายปวดนะครับ คือผมนึกไปย้อนดูคลิปตัวเองมาก็นึกถึงตอนที่แบบฝึกเดินครั้งแรกๆอ่ะ คือขาเทียมมันต้องรัดเราแน่นนะครับ มันต้องรัดแน่นเลย ฉะนั้นมันต้องตรงแผลเราต้องหายหายปวดนะครับ คือหายเจ็บ ไม่งั้นผมกลัวนะ อันนี้ผม ผมเคยเป็นนะ มัน มันอาจจะแบบระบมได้หรืออะไรได้ ก็ตอนฝึกเดินก็ใส่ให้มันแบบใส่เดิน พอเรารู้สึกว่าเราจะไม่ไหวแล้วก็ถอดแล้วก็พักนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ เพราะว่าถ้าเกิด อ่า ตอขาเราอะ เอ่อ เจ็บหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ หรือว่ามันมีปัญหาที่ตอขา ผมว่าเราจะใส่ขาเทียมไม่ได้นะครับ ก็ขาเทียมเนี่ย อ่า ถ้ามีแล้วก็นั่นนะครับ เตรียมฝึกเดินได้แล้ว ยังไงก็ต้องรอให้แผลหายก่อน พอแผลหายแล้วเราถึงจะสามารถแบบว่าเดินได้ดีนะครับ มีประสิทธิภาพ เพราะว่าถ้าแผลไม่หาย เรายังปวดแผล เรายังเจ็บแผล ใส่ขาเทียมเข้าไป มันก็ยังไงมันก็เจ็บนะครับ ฉะนั้น เอ่อ รอ แล้วก็ถ้าดีขึ้นแล้วเราก็ใส่ แล้วก็ฝึกเดินนะครับ ระยะเวลาผมเชื่อว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลว่าแผลจะหายช้าหายเร็ว อยู่ที่การตัดแล้วก็แผลของแต่ละคนนะครับ ของผมก็ที่เคยบอกไปแล้วก็นานอยู่ครึ่งปีอะไรประมาณเนี้ย ถึงจะเริ่มแบบ ดีขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็อย่าลืมกายภาพบำบัด แล้วก็ออกกำลังเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอชี้แจงไปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วผมก็จะทำเรื่อยๆนะ ทยอยทำลงมาเรื่อยๆ ไม่ได้ไม่ไม่ได้หายไปนะครับ ก็ยังอยู่ ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามดูผมอยู่นะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ตอนนี้สู้ทั้งแบบตัวเอง แล้วก็สู้กับโรคร้ายนะครับ โควิด ไปไหนก็นี่ผมยังคล้องแมสไว้ตลอดเลย เผื่อต้องไปไหนเจอคนอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผมอยู่ แล้วก็ยินดีมากถ้าคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะ ขอบคุณจริงๆนะครับ คลิปหน้า ถ้าใช้เวลานานหน่อย แต่มาแน่ๆ ผมจะลงเรื่อยๆนะครับ จะพยายามสู้ๆครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย